ช่วงนี้เราไปดู สาม สิ่งนะฮะที่คุณไม่เคยรู้เลยนะครับ เกี่ยวกับโตโน่มาก่อนในช่วง Three Things About Tono ไปดูกันเลยครับ
ความคิดถึงมันสุขสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้
สวัสดีครับผมโตโน่ ภาคินจากวง The Dust นะครับสำหรับ Three Things About Tono สามเรื่องที่พวกคุณไม่เคยรู้
ความคิดถึงมันสุขสนทำให้คนคิดถึงกันหยุด
เรื่องที่หนึ่งคือผมเป็นตีจับตัวโรงเรียน ตีจับคืออะไร มันคือประเพณีการเล่นของไทยครับที่เป็นแบบเวลาเราเล่นต้องแบ่งเป็นฝ่ายฝ่ายละสองทีม แล้วก็ทำเป็นเส้นแบ่งแข่งกันแล้วก็ใช้เอ่อตีไปแดนศัตรูนะครับ แล้วก็ไปจับศัตรูมาฝั่งเรานะครับ โดยที่เราต้องต่อสู้เขาจนกว่าเอออย่าหมดลมในแดนเขาให้มาหมดลมในแดนเรานะครับ เราเป็นตัวโรงเรียนของเราเคยเล่นนะครับ เคยแข่งในตอนเป็นเด็ก เพราะว่าเรากั้นลมหายใจได้นาน
หายใจเธอรู้ไหมหายใจไม่ค่อย
ครับผมสำหรับเรื่องที่สองนะครับ ผมเป็นคนที่ขับรถช้าครับเออผู้ชายหลายๆคนอาจจะขับรถเร็ว แต่ว่าผมเป็นคนที่ขับรถช้าครับ ไม่ไม่ไม่ชอบขับรถเร็ว จะขับรถเร็วก็ต่อเมื่อเวลาที่รีบจริงๆนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้ว เป็นคนที่ชอบขับรถเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใจเย็นนะครับ ไม่ไม่ได้เร่งรีบอะไรไปไหน
ความคิดถึงมันสุขสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้
ครับผมสำหรับเรื่องที่สามนะครับ เรื่องที่สามคือผมเคยไปสมัครแข่งเทควันโด เทควันโดเนี่ยเราจะต้องมีสายนะครับ เป็นขั้นขั้นขั้นไป ถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มเล่นครั้งแรกจะต้องใส่สายสายขาวเพื่อเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าเออเราอยากไปเตะกับสายดำนะครับ เราก็เลยขอสายรุ่นพี่เขาเอามาใส่แล้วก็ไปแข่งนะครับ เป็นกีฬาของมหาลัยนะครับ แล้วปีนั้นเราก็ได้ที่สองมา ผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสไปเตะกับคนที่เก่งๆนะครับ ซึ่งคนที่ผมแพ้ก็เป็นทีมชาติ ผมรู้สึกมีความสุข ถึงแม้ว่าจะโดนเตะดั้งมา แต่ว่า <laughs> โอเคครับผม
บ้าคิดถึงเวลาฉันบ้าฉันบ้าคิดถึงเธอ
อ่า
<laughs> เป็นไงเทควันโดสายดำเป็นไง
ตลกดีนะ เออเขาบอกว่าถึงจะแพ้แต่ก็โดนทีมชาติเตะอะก็ยังโอเคอะอ่านะคะ
เออ เออ อ่าแมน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 นะครับ แต่ชอบข้อสองนะฮะ
อืม
โตโน่ขับรถช้า
อ
เป็นคนแบืบชิลๆเรื่อยๆนะครับ
ม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ย ขับรถเนี่ย เจอรถช้าๆเนี่ย
คิดว่าเป็นโตโน่ไว้เลย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปบีบแตรนะครับเผื่อจะเป็นโตโน่นะครับ
จริงจริง
ใจเย็นๆฮะเออ
เอาละค่ะนี่คือ Three Things About นะคะ แล้วเราก็จะมีเรื่องราวแบบ สาม สิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับศิลปินมาฝากกันนะ ก็ติดตามกันได้ตลอดไปเลยเนาะอ่า
ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี